น้องเฮอริเคนตอบทุกคำถามเปิดรับการสนับสนุนค่ะสำหรับน้องเฮอริเคนหลังชีวิตถูกบีบไร้งานวงการมีรายได้เดือนละสามร้อยก็ต้องบอกว่าสำหรับเฮอริเคนชิงร้อยนะคะเผยคลิปล่าสุด สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า ค่ะ บอกเฮอริเคน คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไปอยากรู้ดูคลิปนี้ เปิดเลขบัญชีเปิดรับการสนับสนุนจาก เอฟ ซี ที่อยากสนับสนุนเป็น support เป็น supporter ของช่องน้องเฮอริเคนครับ พร้อมเผยว่าเข้าวงการมาได้เพราะพี่หน่งชาชาเป็นคนชักชวนไปออกรายการชิงร้อย พ่อทำงานอยู่ด้วยส่วนพวกพี่ๆทั้งสามคนไม่ได้ทิ้งเฮอนะ คือ พี่ไปเรียนแล้วทำงานไปเป็นการลดภาระพ่อ อีกอย่างคือพี่อีกคนเนี่ยไปเป็นไรเดอร์ส่งของครับ อีกคนก็ไปอยู่กับตายายเพื่อลดภาระของพ่อพ่อ พี่ๆเองก็ไม่ได้ทิ้งเฮอไปไหนเลยนะครับ ถามว่าตอนนี้เนี่ยใครมาช่วยน้องเฮอริเคนบ้างแล้ว เฮอก็กล่าวว่ามีอาจารย์เท่งเถิดเทิง พี่นิกกี้ณฉัตร โกบอย พี่อีทบงลาง รวมถึงบรรดาแฟนคลับก็มาช่วยครับ ส่วนตัวเฮอสนิทกับพี่โหน่งรักอาจารย์เท่ง นับถือพี่หม่ำเพราะว่าเป็นพี่ใหญ่ครับ ถามว่าแม่ไปไหน อันนี้ไม่รู้จริงๆ น้องเฮอริเคนก็ตอบว่าไม่ทราบว่าแม่ไปไหนครับ เขาติดต่อมาบ้างไหม นานๆทีก็ มาแบบขอดูรูปน้อง ส่วนมากแชทมานานๆที สองวันบ้าง สามวันบ้างครับ เฮอถามว่าแม่ไปไหน แม่ก็ไม่ตอบ ถามว่าทำงานตั้งนานอัดรายการตั้งแต่เด็กๆ ทำไมไม่รู้จักเก็บมาเดือดร้อนอะไรตอนนี้ เฮอริเคนกล่าวว่าพี่ก็ต้องถามเฮอก่อนว่าเฮอมีเงินกินหรือเปล่า ทำงานก็ได้ไม่เยอะครับ นานๆจะได้เยอะไม่ได้บ่อย เข้าใจผิดกันว่าเฮอเนี่ยมีงานเยอะมีเงินเยอะ ส่วนเรื่องบ้านรอย้ายวันที่สิบกุมภาพันธ์ครับ เขาจะขายทอดตลาดแล้ว ถามว่าไม่ได้เล่นชิงร้อยแล้วน้องเฮอริเคนจะยังไง คือเฮอเองก็ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่สถานการณ์ปัจจุบันรอบที่สามแล้วครับ เพราะว่าเขาจำกัดคนแค่ยี่สิบ เราเป็นเด็กด้วยก็ป้องกันไว้ก่อนเลยไม่ได้เล่น จริงๆเฮอก็เป็นตัวเสริมเล็กๆน้อยๆ เขาให้โอกาสเฮอไปเรียกเสียงฮาก็พอใจ แค่นั้นก็ดีใจมากๆแล้วครับ ถ้าเขาเรียกไปก็ไปครับ ถ้าเขาไม่เรียกเฮอก็อยู่บ้าน เฮอก็ต้องขอขอบคุณสำหรับในทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่มีให้ เฮอจะสู้ต่อไปครับ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเฮอริเคนด้วยค่ะ